มีปรุงอีกชนิดหนึ่งเรียกอาเนนชาพิสังขารนะปรุงหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ จิตจะเข้าไปสู่อรูปฌาน นะ พอเข้าถึงอรูปเนี่ยจะไม่มีตาหูจมูกลิ้นกาย เหลือแต่ใจดวงเดียว ซึ่งทรงฌานทรงอรูปฌานอยู่นะให้มีความสุขมีความสงบอยู่อย่างนั้นแหละตราบที่กำลังฌานยังให้ผลอยู่ ไม่กระทบอารมณ์ภายนอกเพราะงั้นจิตไม่กระชอกไม่กระเพื่อมหวั่นไหว เนี่ยก็คิดว่าตรงนี้มีความสุข ตรงนี้เรียกว่าอาเนนชาพิสังขารหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ คนที่จะเห็นว่าตัวนี้เป็นทุกข์ได้บารมีต้องแก่กล้ามาก คนที่เห็นตัวนี้เป็นทุกข์ท่านแรกนะในศาสนาเราคือเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะไปเรียนกับอาราธดาบส ได้ฌานที่เจ็ดเป็นอรูปนะอรูปชั้นที่สามเป็นฌานที่เจ็ด ไปเรียนกับอุทกดาบส ได้ฌานที่แปดเป็นอรูปชั้นที่สี่สูงสุดแล้ว นะ แล้วถามอาจารย์บอกว่ามีธรรมะที่ยิ่งกว่านี้อีกไหมอาจารย์บอกไม่มีหมดแล้วหมดภูมิเท่านี้แล้ว นะแล้วก็เชิญเจ้าชายสิทธัตถะมาช่วยเป็นผู้ช่วยสอนนะเป็นผู้ช่วยสอน เจ้าชายสิทธัตถะปัญญาแก่กล้าท่านรู้ว่าการเข้าอารูปฌานหรืออาเนนชาพิสังขารความปรุงความว่างๆเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์จริง หลุดออกจากความว่างเมื่อไหร่ความทุกข์ก็ตามมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคำสอนอย่างนี้ยังหาสาระแก่นสารเพื่อความพ้นทุกข์ไม่ได้ เนี่ยท่านเป็นองค์แรกนะในศาสนานี้ ที่เห็นว่ากระทั่งอาเนนชาพิสังขารก็ยังหาสาระแก่นสารไม่ได้ เพราะฉะนั้นความปรุงชั่วความปรุงดีความปรุงความว่าง เป็นความปรุงที่ละเอียดละเอียดละเอียดเป็นชั้นๆขึ้นไป แต่สติปัญญาแก่กล้าพอก็จะรู้ว่าไม่พ้นจากทุกข์หรอกนะ